สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พาชมทุ่งนาวันฝนตก ตกตั้งแต่เมื่อคืนเด้อจ้า ตกแต่เมื่อคืน ตกทั้งคืนเลยจ้า พุ้นนะ น้ำเต็มแล้ว น้ำเต็มแล้ว น้ำเต็มทุ่งแล้วจ้า น้ำเต็มทุ่งแล้ว พาเพื่อนมาชม ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เด้อจ้า ตกอยู่ ตกอยู่ คาดว่าจะท่วมไหมนี่พี่น้อง ฝนตกวันนี้ไม่มีนกเลยจ้าเพื่อนๆ ฝนตกวันนี้ไม่มีนกมาเลย นี่แหละค่ะ ทุ่งนาที่ถ่ายคลิปนกน่ะ อัดคลิปนกลงไปกับทุ่งนาอันนี้เด้อจ้าเพื่อนๆ พาชมทุ่ง พาชมทุ่ง พาชมทุ่งนาวันฝนตกจ้า สะสมนาทีไปนำเด้อค่ะ ชมทุ่งนา เดินไปเลย เดินชมทุ่งไปเลย พาชมทุ่งนา ตกคักตกแน่เนาะจ้ะ ตกสุดๆ เลย อันนี้ <coughs> ตกน้อยลงแล้วเด้อค่ะ ตกรินๆ แล้ว โอ้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ โอ้ ตกอย่างแฮงเลยค่ะ ตกแรงมาก พายุถล่มจ้า เหมือนพายุถล่มเลย วันนี้ไม่มีนกมาเลยจ้า วันนี้ไม่มีนกมาเลย ถ้าตกติดต่อกันวันนี้เด้อจ้า เป็นพายุถล่มเนาะค่ะ รับรองท่วมแน่นอน ท่วมแน่นอน ท่วมแน่นอน ชมไปเรื่อยๆ จ้า ชมไปเรื่อยๆ ลัดเลาะทุ่งนา พาชมทุ่งนาวันฝนตก ชมทุ่งนา ชมทุ่งนาวันฝนตก ไม่มีนกมาเลย ไม่มีนกมาเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่คะ เห็นไหม เห็นไหม พาชมทุ่งนาวันนี้จ้า ฝนยังรินๆ อยู่ ฝนยังรินๆ อยู่ ฝนยังรินๆ อยู่ ถอยก่อน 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 <coughs> ถอยก่อนจ้า เอา จบคลิปอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ จบคลิปตรงนี้เนาะค่ะ จบคลิปตรงนี้จ้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจ้า พาชมวิวทุ่งนาวันนี้เด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ